สวัสดีครับ อยู่กับช่อง chappaw fanf กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเจอ command ของเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถไปเจอกับสิ่งลี้ลับในเกมนั้นได้นะครับ ก็เกมนั้นจะเป็นเกมอะไรก็ตามต่อจากนี้นะครับ ก็นี่คือเกมที่ผมหมายถึงนะครับ ก็คือ TTD3 ย่อมาจาก TikTok Dance 3 นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็เป็นเกมปกติครับ ก็เนี่ยมีท่าเต้นทั่วไปนะครับ ก็เนี่ยเหมือนที่คนใน TikTok เขาชอบมาถ่ายกันนะครับ ก็มันอยู่ตรง command ตรงนี้นะ ให้พิมพ์ว่าเครื่องหมายคำถาม แล้วก็คำว่า I love you นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น footage อย่างนี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้เพื่อนโทรมานิดหน่อยครับ ก็นี่ครับ มันจะเป็นคลิปตัวตลกหลอนๆตัวหนึ่งนะครับ ที่จริงๆผมก็เคยเห็นมาแล้วแหละครับ ส่วนวิธีออกก็มี2อย่างคือออกเกมกับรีเซ็ตนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับ ก็ที่มันเป็นอย่างนี้ ผมว่าเขาน่าจะป้องกัน online dating นะครับ เพราะว่าคำว่า I love you เนี่ยมันเป็นหนึ่งในคำที่ถือว่าเป็นคำ online dating นะครับ ก็ถามว่าอันนี้มันเป็นแค่เกมนี้ไหม ผมก็ต้องตอบว่าไม่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีอีกหลายๆเกมที่จะพิมพ์ command ของเกมเกมนั้น แล้วก็มันก็จะขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ที่ผมทำคลิปเพราะว่าผมเห็นใน TikTok เขาฮิตกันมากเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ผมจะไปฟาร์ม Pet Simulator ต่อแล้วก็ขอบคุณครับ